ก็มาดกคักนะครับนี่
โอ้
เหมยซานผสมลาด ได้ลูกจักตัวแม่เนี่ย
ห่วยสิบอันหกตัวพุ่นได้
สิบหกตัว
ขายสอง
ป๊าด ดกคักดกแน่ครับพี่น้อง
ค่ะ
ก็คือก็คือถ้าได้กี่มันสิบ่ดกกว่านี้บ่แม่
บ่แต่
ปกติมันบ่
เก็บสิบสองตัวบ่ทันบ่ถึงปาน
อืม ตัวนี้
เออ
ลักษณะตัวเพิ่นจะยาวเด้อครับแม่นบ่
เนี่ย
ตัวสียาวก็ปกติครับพี่น้อง
เนี่ย จั่งซี้ผสมดูล็อค
ผสมดูล็อคข้อเสียมันคือหยังครับดูล็อคนี่ก็ก็ได้มาเปลี่ยนพอพันธุ์ใหม่สนใจนี่จำหน่ายอยู่บ่ครับนี่
เออ จำหน่าย
จำหน่าย ตัวจักบาทครับเนี่ย
โอ้ตัวบ่ถึงพันดอก
บ่ถึงพันเนาะครับเนาะ
บ่
เป็นเบอร์โทรให้พี่น้องผู้ใดสนใจอยากได้ ลูกหมูพันหมูสวัสดีครับพี่น้องที่กำลังรับชมช่องคนสวนคนไร่นะครับเด้อครับมื้อนี้เบ้าเชษก็ได้มายืนอยู่ที่ฟาร์มหมูครับฟาร์มหมูฟาร์มนี่เป็นฟาร์มที่ลูกดกแห้งครับเป็นการผสมข้ามสายพันธุ์นะครับพี่น้อง สายพันธุ์ใดก็ไปฟังกับเจ้าของฟาร์มกันเลยครับ สวัสดีครับเนี่ย
อ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ แนะนำตัวนะครับ
นางทองสาแก้วคูณ
ครับ
อยู่บ้านแขมตำบลบ้านแขมอำเภอพิบูลจังหวัดอุบล
ครับ ตัวนี้เป็นหมูพันธุ์หยังแม่เนี่ย
ต้นนี้เป็นพันธุ์อันเหมยซาน
เหมยซานเนาะครับเนาะ
อ่า
นี่บ่ครับลูกเพิ่นเนี่ย
นี่ล่ะลูกเพิ่นผสมอันลาดผสมพอลาด
ก็มาดกคักนะครับนี่
โอ้
เหมยซานผสมลาด ได้ลูกจักตัวแม่เนี่ย
ห่วยสิบอันหกตัวพุ่นได้
สิบหกตัว
ขายสอง
ป๊าด ดกคักดกแน่ครับพี่น้อง
ค่ะ
ก็คือก็คือถ้าได้กี่มันสิบ่ดกกว่านี้บ่แม่
บ่แต่
ปกติมันบ่
เก็บสิบสองตัวบ่ทันบ่ถึงปาน
อืม ตัวนี้คือสิบหกเลย
คือสิบหกเลย
ป๊าด เหมยซานผสมลาดครับพี่น้อง นี่คือแม่พันธุ์มัน ได้จักเดือนแล้วครับเนี่ย
ในเดือน เดือนสิบมื้อ
เดือนกับสิบมื้อ
เออ
ลักษณะตัวเพิ่นจะยาวเด้อครับแม่นบ่
เนี่ย
ตัวสียาวก็ปกติครับพี่น้อง
เนี่ยกินง่ายอยู่ง่าย
กินง่าย อาหารนี่ เอายังครับแม่
โอ้ยอาหารก็อาหารหมูอ่อนนี่ล่ะ ห้ำก็กินได้
หมูอ่อน ห้าม
หมูอ่อนห้ำ
อืม ตัวนี้ลูกคนละแม่บ่ครับนี่
ลูกอันคนละแม่แม่นี่ได้สิบตัวได้สิบสองตัวเหลือสิบ
อืม แม่ได้สิบตัว ตัวนี้ก็มือเหมยซานผสมหาดคือกันบ่
ผสมรัด
อ๋อ
เหมยซานผสมรัดเบิดนั่นแม่น่ะก็คือกันน่ะ
ผสมลาด ตัวนี้ก็ออกใหม่เด้อครับพี่น้อง
ตัวนั้นออกใหม่
ตัวนี้ได้จักมือแม่เนี่ย
ห่วยว่ามันสิได้สิบแล้วบ่
ดกแห้งครับ
ตัวนั้นได้สิบสี่ตัว พอรัดเบิดน่ะแม่
ออกไล่ๆกันเลยเนาะครับเนาะ
ออกไล่ๆกัน
อืม
แม่นี่ในเดือนพอดี แม่นี่
คือพอพันธุ์นี่เพิ่นมาผสมหลอดบ่ครับหรือผสมตัว
ผสมโต
อ๋อเพิ่นจะแก่พอพันธุ์มามาผสมนี่เลย
เออแม่มาสมเอาเอง
อืม
ตัวหลัดเบิดสามแม่นี่
ครับโอ้ยงามครับพี่น้อง
ตัวตัวตัวนี้จังดีตัวนี้กำลังท้องอ่อนนี่
ทั้งเบิดมีจักแม่ครับแม่นี่
สี่
สี่แม่เนาะ
ลูกให้เพิ่นเบิ่งในด่ะ
ครับ โอ้
ลูกเบิ่งลูก ตัวนี้ก็เหมยซานให้กันเด้อตัวนี้สมดูล็อกนี่
ผสมดูล็อก
อืมสมดูล็อกตัวนี้
อืม
อืม
แม่เหมยผสมดูพ่อดู
สมพอดูล็อกตัวนี้
อืมครับ
อ่ะ แม่นี่งาม
นะครับโอ้อ้วนท้วนสมบูรณ์ครับ
อ่า
บั้นท้ายใหญ่
ลูกแม่แรก แม่ใหม่แม่สาว
อันนี้อันนี้คือแม่สาวเนาะฟังอยู่นี่ครับอืม
แม่สาวอืม ตัวนี้แม่สาวตัวนี้ กำลังผสม ทันได้พอเดือนอยู่
ครับขอบคนก็เฮ็ดเฮ็ดแบบง่ายๆเนาะครับเนาะเฮ็ดแบบบ้านๆเฮาเนาะ
เฮ็ดง่ายๆ <laughs> เฮ็ดแบบบ้านๆเรานี่ล่ะ
อืมอย่างแบบบ้านๆเฮา
เลี้ยงแบบบ้านๆนี่ล่ะ บ่มีอิหยังดอก
ลูกน้อยนี่จัก จักตัวครับนี่
สิบสี่
สิบสี่ ถ้าแม่น่ะจะดกกว่าโมเนาะ
เออแม่นั่นลูกกูมู
สิบหกตัว
สิบหกเหลือสิบสี่ ตายสอง แม่นี่ได้สิบสองเหลือสิบ แม่นั่นลูกกูมู
ครับ แต่กี้ผสมพันธุ์หยังครับบัด
แต่กี่ผสมดูล็อก
ผสมดูล็อกข้อเสียมันคือหยังครับดูล็อกนี่คือคือได้มาเปลี่ยนพ่อพันธุ์ใหม่
เออ มันให้ลูกบ่ดกแรง
บ่ดกบ่บ่สู้ตัวนี้บ่
บ่ดกบ่ดกบ่สู้ตัวนี้
อืม
รัดนี่ให้หลายกว่า
ทั้งดกทั้งยาวเนาะครับเนาะ
เทิงดกเทิงยาว ลูกมันยาวมันอันนี้เลี้ยงง่ายนำ
ยังไงบ่ครับ
เลี้ยงง่าย
อืม
ลูกแม่นี่ได้ได้เดือนมื้อนี้ตินี่ สิบ
นี่เฮาเฮาก็ครบเดือนเนาะครับเนาะ
เราก็ครบเดือน แต่ว่าม่วน สิบสี่ตัวนี่มัน ได้เดือนสิบมื้อแล้ว
ครับพี่น้องเฮาสนใจนี่จำหน่ายอยู่บ่ครับนี่
จำหน่าย
จำหน่าย ไอ้ รุ่นใดครับจำหน่ายพร้อมจำหน่ายเนี่ย
รุ่นนี้ละนี่
ตัวจักบาทครับนี่
เศร้าสี่ตัวนี่ล่ะ
อืมตัวนี้แม่นเบิดบ่ครับเนี่ย
แม่นเบิด
อืม
จำหน่ายเบิด
นายทั้งเบิดเด้อครับพี่น้องผู้ใดสนจิตสนใจ
อืม
อยากได้ลูกหมูไปเลี้ยง เป็นลูกผสมนะครับเด้อ
ผสม
ตัวจักบาทครับเนี่ย
โอ้ตัวบ่ถึงพันดอก
บ่ถึงพันเนาะครับเนาะ
บ่ บ่ถึงพัน
เอาหลายก็มีส่วนลดส่วนหยังอีกเด้อครับพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาเบิ่งได้ครับ พิกัดอยู่บ้านแขมไต่เด้อครับเด้อ แต่แต่คอกนี้บ่ทันได้พร้อมนะครับเนาะ
ของนั้นบ่ทันพร้อม
มันหอยแห้งอยู่เนาะครับเนาะ
หอยแห้งอยู่
อืม นะครับ
พร้อมสองขอบนี่ล่ะ
งามงามครับพี่น้องครับ
ยี่สิบสี่ตัวนี่ล่ะพร้อมนี่
อ้วนท้วนสมบูรณ์แห้ง
พร้อมออกเลยนี่
แล้วบ่าวเชษจะขึ้นเบอร์โทรให้เด้อครับเด้อ ขึ้นเบอร์โทรให้พี่น้องผู้ใดสนใจอยากได้ ลูกหมูพันธุ์หมูไปเลี้ยง เลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่ายกินง่ายหมูม่วน
ขี้นี่เพิ่นเพิ่นคือเพิ่นไปขี้อยู่เป็นฟางเป็นม้วนของเพิ่นเลยเนาะครับ
เออ
เขาบ่ได้เมียนบ่ครับเนี่ย
บ่ทันได้เมี้ยน
เออเพิ่นจะขี้เป็นกองเป็นกองไว้เนาะ
เออขี้เป็นกองไว้บัดนี้ก็เมี้ยนเอา
อืม ครับ
มันบ่ทันได้ทำความสะอาดทีนี้มันยังรกอยู่
อืม
คันได้ทำความสะอาดก็สิแปนไปหลายอยู่ทางนั้น
คอกพื้นที่เพิ่นก็ใช้บ่หลายเด้อครับพี่น้อง เนาะ
ของน้อยน้อย
คอกน้อยๆบ่หลายครับแต่ว่าลูกหมูนี่คุณภาพแรงครับมีแต่ตัวสมบูรณ์ครับพี่น้อง
น้อยน้อย
มีแต่ตัวสมบูรณ์
ง่ายดอก ควรทำความสะอาดเอา
ครับผู้ใดสนใจลูกหมูพันธุ์หมูก็ติดต่อเข้ามาเด้อครับเด้อแต่บ่เชษจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับ ครับคลิปนี้ก็ ส่ำนี้ล่ะครับพี่น้อง สวัสดีครับ